ไอ้นักวิชาการส้มจ๋าศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทองพวัคพันธ์ผมไม่รู้ว่าคุณเอาสมองส่วนไหนคิดออกมาแสดงความโง่อีกรอบหนึ่งหลังจากการสู้รบรอบที่แล้วออกมาให้สัมภาษณ์ว่าประเทศไทยควรเปิดด่านกับกัมพูชาเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของไทยเองไทยมีเศรษฐกิจวรนุชอะไรคุณพวงทองผมไม่เข้าใจคุณว่าคุณได้เป็นนักรัฐศาสตร์ระดับด็อกเตอร์เป็นตำแหน่งศาสตราจารย์จากจุฬาสมองคุณคิดได้เพียงแค่นี้คุณจัดอันดับความสำคัญระหว่างเรื่องอธิปไตยดินแดนกับเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไม่ได้เลยถ้าเราดูรายงานข่าวสื่อต่างประเทศจะบอกไทยใช้ เอฟ สิบหก โจมตีกัมพูชาซึ่งมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ว่าไม่มีรายงานว่ากัมพูชาใช้อาวุธหนักโจมตีไทยอ๋อที่มันยิง เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาตั้ง ห้าพัน ลูกเนี่ยคุณว่ายังไม่ยังไม่เป็นหลักฐานไม่พอเลยคุณอายบรรพบุรุษคุณบ้างหรือเปล่าคุณพวงทองใครที่เรียนหนังสือกับคุณนี่นะผมสงสารเด็กว่ะคุณอย่าแต่เอาทฤษฎีบ้าๆบอๆที่คุณเรียนมาจากเมืองนอกแล้วมาสุมหัวใส่กระบาลของเด็กไทยที่จะต้องโง่ตามคุณต่อไปอีกโดยไม่เข้าใจข้อเท็จจริงคุณจะเป็นอาจารย์คุณต้องเข้าใจความจริงบนแผ่นดินเข้าใจความจริงที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นอาจารย์เพียงเพราะว่าคุณเรียนมาจากเมืองนอกไอ้พวกนี้มันไม่เคยรักชาติรักแผ่นดินเลยแม้แต่นิดเดียวมันรักวาทกรรมของตะวันตกเพราะวาทกรรมตะวันตกจะทำให้มันเท่แล้วคุณเสือกมาด่าความรักชาติคนไทยว่าชาตินิยมถ้ากูชาตินิยมแล้วมึงจะว่าไงหนักกระบาลเลยมึงดีกว่าคนที่แม่งไม่รักชาติอย่างมึง